ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเที่ยวตลาดศรีบุญเรืองนะฮะ นี่นะฮะ มีสินค้าขายเยอะแยะนะฮะ หอย นี่นะ หอยเริ่มหายากแล้วนะทุกวันนี้นี่นะหอยเบี้ย ให้พวกเราได้ดูกันนะ วิธีเขาเอาเนื้อปลา ตอง
ใส่ถุงอย่างนั้นแล้วย่างเลือกอะไรแล้วอะ
ไข่มดแดงก็มี
ขา
สินค้ามีทุกอย่างเลยนะที่มาขายที่นี่
แต่ว่าพริกร้านนี้เผ็ดด้วยจ้ะ เฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีจ้า
ร้อยไปเลย
มันเข้มแล้ว เป็นไงบ้าง เอา เอ้ย นี่ บ่รู้ นี่ยังเหรอ
หอยปัง ไม่ค่อยมีแล้วนะทุกวันนี้หอยปัง มันจะสูญพันธุ์แล้วนะฮะ แต่ที่นี่ยังมีขายอยู่นะที่นี่ มีห้องน้ำเรียบร้อยนะ
โอ้ยทุลีนะจ๊ะคนแรกลูกมะม่วงเอาแม่พ่อเอายาง เอาอย่างครับ ไม่ยังบ่ได้ขายเลยเด้อมื้อนี้เด้อ ถูกเมาบ่ ว่าไม่เอื้อยยังบ่ได้จังบาท
เดี๋ยวเจ้ามาเพิ่นผูกเมา
ปลากินบ่ ปลา
ไม่มี
ดอกบาท
ก็แตงค่ะ
หอย
พ่อบ่เฮ้ย ฮะ
หอย
พี่แทนรอน้องหน่อยป้าบอก
ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะ ครับ โอเคครับ